โอเคครับผมสวัสดีคุณทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม Roleplay Gaming เช่นเคยนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับ สี่ วี สี่ ไปนะครับผมก็คือเกมนั้นก็น่าจะเป็นเกมตัดสินขึ้น rank Master หนึ่งร้อยดาวนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้นะครับผม ผมจะขึ้น rank Grandmaster แล้วนะครับผมทุกคนอีกดาวเดียวนะครับผมมาดูว่าผมจะขึ้นได้หรือเปล่านะ Grandmaster ตอนนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดดาวนะครับผมแต่ผมจะขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าดาวก่อนนะถึงจะติดอันดับนะครับผมทุกคน มาดูว่าผมจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับผม แต่ก่อนที่เราชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากไปกดติดตามช่อง TikTok ผมไว้ด้วยนะครับผมช่องนี้เลยนะครับผมเร็วๆนี้อาจจะมา stream ให้ทุกคนดูนะครับผมช่วงค่ำนะครับผมฝากไปกดติดตามไปด้วยนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ผมยังรับคนเข้า clan อยู่นะครับผมขาดอีกสองที่นะครับผมถ้าใคร คิว ดี เอส ถึงก็เข้าเลยนะครับผม ใคร คิว ดี เอส สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปนะครับผมทักเฟซนี้มาเลยนะครับผมทุกคน คิว ดี เอส ถึงได้เข้าเลยนะโอเคขาดอีกสองที่นะครับผมทุกคน แล้วก็ถ้าผม stream นะผมผมก็จะแจ้งทางเฟซนะครับผม ถ้าใครอยากกดติดตามเฟซผมก็ไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผมเฟซนี้เลยนะครับผมทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วไปรับชมคลิปกันเลย let's go
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้อง CookieLand Shop บริการเติมเพชร FreeFire และเกมอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งแบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Password เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัยต้องเพจ CookieLand Shop หรือ Line ไอ ดี CookieLand มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ มาครับผมทุกคนเข้าเกมแล้ว เกมแรกนะครับผม เจอด่านนี้นะ ผมไม่ค่อยชอบด่านพวกนี้เลย ไม่พอวะ ดวงหนึ่งเฮ้ย ไม่ได้รัดนะ เปล่านะ ไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา เพื่อนดาวอะ ดาวได้ไงอะตัวเดียวเองอะเพื่อน แปลกๆละ สวยน้อง เจ็บอยู่นะ โดนไปประมาณสามสิบ อ้าวโลกไอ้ตัวนี้โลก เรียบร้อย ไม่น่าไปรัดมันเลยมันโดนมันรัดคืนเลยดูดิ ไปรัดมันตัวแรก
ขอบคุณนะ
หนึ่งศูนย์แล้วครับผมทุกคน เดี๋ยวเราเล่น ยู เอ็ม พี ดีกว่านะครับผมทุกคน ไม่ได้เล่นนานละ ขอให้หัวแดงๆนะครับผมขออนุญาตนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดาวนะผมทุกคน มันดูว่าจะขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ดาวหรือเปล่านะ แกนมันก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดาวนะครับผม แต่เราต้องติด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ดาวนะ มันถึงจะติดอันดับนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเกมนี้ผมออกซ้ายนะ เล่นสไตล์เก่าสไตล์เดิมเลย ถ้าใครดูช่องผมบ่อยๆแล้วมาเจอผมนะ น่าจะดักผมทันนะ น่ามีคนนะครับผม บนตัวหนึ่งวะ ดาวหนึ่ง จะหารอยหลังเพื่อนผมเฉย มาละซ้าย แดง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  ร่วงเพื่อน ใครวะน่ะ ร่วงสามเฮ้ย ขอได้ไหมตัวท้ายขออนุญาตเก็บสี่ ขออนุญาตเอ็ด อยู่ไหนวะ ตรงนี้ไม่น่ามีนะไม่มีเท้าขึ้น ฝั่งนู้นหรือเปล่าวะทุกคน อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย นี่ไงล่ะมาดี เอาไปสี่ชิวๆ สบายสบายสไตล์ Roleplay Gaming ยิงได้แล้วโม้เลยทุกคน เดี๋ยวนี้ผมเริ่ม top form แล้วนะทุกคน เล่น สี่ สี่ บ่อยเริ่มมาละ เริ่มเกาสนิมได้ละ เมื่อกี้ฝีมือตกอยู่ในสนิมอยู่ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมทุกคน ฝากด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลาผมลงคลิปมันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมทุกคน โอเค สองศูนย์ละ น่าจะมีคนนอกขวาเนี่ย นี่ไงเพื่อนตั้งวาปิดละ เฮ้ย ผิวว่ะผิวว่ะเอาชิบหายละ ไม่โดนหัวเลย ดาว เฮ้ยโอ้โหมาไงนี่ ซ้อนเร็วเกิน สู้เขาน้องน้องผมน้องผมคนนี้น้องผม สวยชุบพี่ชุบพี่น้อง ผมมากันสองคนนะสุ่มทีมเล่น
ขอบคุณนะ
เอาผมชุบไม่ขึ้น เพื่อนชุบแล้วกันนะ เจ็บ โอ้โหแม่งไม่น่าห้าวเลยด้วยคนยาไม่พันมันวิ่งชาร์จอย่างเดียว ไม่น่าห้าวเลยอ่ะ ดูแล้วผมถ้าใครดูผมอยู่ก็อย่าห้าวกันผมนะ ไม่งั้นผมไม่ตายแล้วเนี่ยเกมเนี้ย จบเลย
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรนะผมสามศูนย์ได้ปืนคืนด้วย ง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันชิวจังวะทุกคน ชิวจัดเลย สามศูนย์แล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่าจะจบสี่ศูนย์ เอาเฮ้ยมาไงนี่เอา เฮ้ยเพื่อนผมโปเพื่อนผมโป โปวาร์ป ซ้ายมือมีปะ เอาขวาเดี๋ยวกว่า ขวาเสียงปืนเยอะ ฮะ ล่วงหนึ่ง เห็นอะไรแป๊บๆล่วงสอง มาเด ล่วงสาม เฮ้ย เฮ้ย ขออนุญาตเอาไปสี่นะ เกมเนี้ย
แม่กูโดนยิงของวอสองเมตรยิงบ่ตาย
รอแป๊บนะตัวท้ายอยู่ฝั่งนู้นนะ ตรงไหนวะ อ่าหลังคอนเทนเนอร์ เจ็บ เอาโลกโลกโลก แดงแดงมาดิ เฮ้ย โอ้ย เก็บสี่สองรอบเกมเดียวโคตรเวอร์ ทุกคน เอาแหลก เอา มาดิ ร้อยยี่สิบเก้าดาวแล้วนะครับผมทุกคน เผื่อมีคนไม่เชื่อนะว่าผมลงแรงมันชิวเกินไปไง มันอาจจะเป็นเพราะพี่โหดก็ได้นะครับผมน้องๆ นี่ไงขึ้นแกรนด์มาสเตอร์ละ
เอ๊ะ
โอเคครับผมทุกคน ถ้าใครชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
เอ้ยสองเกมติดว่ะ
กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม ตอนนี้พี่ก็ได้ขึ้นแกรนด์มาสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
โช์
ต่อไปนี้พี่ก็จะประคองอันดับให้มันจบซีซั่นนะครับผม อีกแค่วันเดียวเองนะครับผม ก็น่าจะติดนะ ประมาณ ร้อยสามสิบสาม ดาวนะแกนผมว่าเนี่ย
มหาธันวาหนึ่งร้อยหกสิบหกนิ้ว
ตอนนี้พี่ก็อยู่ top สี่พันหกร้อย เลยนะครับผม พี่ก็จะเล่นต่อนะผมทุกคน โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละทุกคน บ๊ายบาย